อันดับแรกนะคะเรามารู้จักกับจอ Interactive กันก่อนนะคะ วิธีการใช้งานให้อาจารย์ทุกท่านนะคะ ไปที่เบรกเกอร์ Cut Out นะคะด้านขวามือนะคะ เปิด เบรกเกอร์ให้เป็น Interactive ก่อนนะคะ เพื่อให้ระบบทั้งหมดนะคะ ทั้งจอนะคะ แล้วก็ในกลุ่มงานกล้องนะคะทำงานพร้อมกันนะคะ หลังจากนั้นจะมีปุ่ม power นะคะ ตรงนี้สีแดงนะคะ ที่ทีวีด้านขวามือ กดปุ่มหนึ่งครั้งค่ะ ระบบจะเปิดนะคะ ในส่วนตรงนี้ทีวีจะมีระบบปฏิบัติการสองส่วนนะคะ ก็คือ Android และ Windows อันดับแรกหน้าจอบางเครื่องนะคะ จะเซตอยู่ที่ Windows บางเครื่องจะเซตอยู่ที่ Android นะคะ ใช้งานได้เหมือนกัน เดี๋ยววิธีการใช้งานจะมีปุ่มนะคะ เอาไว้ให้เลือกแล้วก็สลับกันค่ะ ตอนนี้เครื่องนี้จะทำงานในระบบแรกคือ Windows นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เปิดมาปุ๊บจะเจอหน้าตาของตัว Client ก่อนนะคะ ให้อาจารย์กดคำว่า hide นะคะ ก็คือซ่อนนะคะ แล้วก็กด Start Now ทุกครั้งนะคะ หลังจากนั้นให้อาจารย์นึกก่อนว่า เราจะใช้กับอุปกรณ์อะไรบ้างที่มาใช้คู่กับจอตัวนี้ จะให้จอตัวนี้เป็น Interactive เป็นกระดาน หรือต้องการให้เขาเป็นมอนิเตอร์ เอาไว้สำหรับ ดึงโน้ตบุ๊กของอาจารย์นะคะ มาใช้คู่กัน อันดับแรกจะแนะนำในส่วนของที่เป็นการใช้งานผ่านตัวเครื่องในระบบปฏิบัติการ Android ก่อนนะคะ ก่อนใช้งานให้เรามาดูที่ฟังก์ชัน Setting ก่อนนะคะ หน้าจอจะโชว์แบบนี้นะคะ ภาพรวมนะคะ จะมีปุ่มที่อยู่ด้าน Android นะคะ จะมีปุ่มโชว์แบบนี้ และด้านล่างนะคะ จะมีปุ่มอีกสามปุ่มนะคะ ความแตกต่างของทั้งสามอย่างนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ Android ให้เราไปที่โปรแกรม Setting ก่อน นะคะ เพื่อเช็คดูก่อนว่าเราได้ผูกอินเทอร์เน็ต สัญญาณอินเทอร์เน็ตพร้อมหรือยังนะคะ ในส่วนตรงนี้จะใช้ได้ทั้งในระบบ อินเทอร์เน็ตที่เป็นผ่านระบบสายแลน อันที่สองคือ Wi-Fi อันที่อันที่สามคือ Hotspot และอันที่สี่คือ Bluetooth นะคะ ให้เปิดสามอันนี้ นะคะ ระหว่างอินเทอร์เน็ตที่เป็นสายแลนหรือ Wi-Fi สลับกันได้นะคะ แล้วก็ Hotspot กับ Bluetooth อันนี้จะต้องเปิด on อยู่ตลอดเวลา นะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเวลาเราใช้งานระบบไร้สายอะค่ะ จะใช้งานควบคู่กันทั้งหมด หลังจากนั้นให้ปิดโปรแกรมลงนะคะ ให้ปิด Setting ลง แล้วก็เปิดการสอนได้เลย ถ้าเราให้ Android เป็นกระดานนะคะ เป็นหลัก เราก็มาใช้เมนูคำว่า Note ตรงนี้ เมื่อกดไปแล้ว โปรแกรมก็จะเป็นโปรแกรมสำหรับการขีดเขียนนะคะ สามารถที่จะใช้นิ้วมือนะคะ หรือปากกาที่ให้มาในชุดนะคะ แล้วก็เลือกฟังก์ชันต่างๆ ในการขีดเขียนได้เลยค่ะ หรือต้องการที่จะลบ อันนี้เป็นในฝั่งของ Android นะคะ ถ้าเราต้องการใช้ในฝั่งของ Windows ถ้าอาจารย์ไม่นำโน้ตบุ๊กมา เราก็สลับจอตัวนี้ให้เป็นระบบปฏิบัติการ Windows ได้ โดยการกดที่ปุ่ม Windows ด้านขวามือนะคะ กดหนึ่งครั้ง ระบบของตัว Windows ก็จะปรากฏนะคะเขาจะค่อยๆเปิด ข้างในนี้มันจะเป็นสองระบบปฏิบัติการจะมีคอมพิวเตอร์อยู่หนึ่งตัว อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของ Windows ก่อนนะคะ การใช้งานก็เหมือนโน้ตบุ๊กของอาจารย์เลยค่ะ ก็คือจะสามารถเข้าตัวโปรแกรมต่างๆได้นะคะ แล้วก็ต่ออินเทอร์เน็ตได้ Word Excel PowerPoint ใช้เหมือนเดิมค่ะ วิธีการอย่าลืมนะคะ เหมือนเหมือนกับโน้ตบุ๊กเลยก็คือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเข้ามาที่ลูกโลกก่อนนะคะ แล้วก็เชื่อม Wi-Fi ของมหาวิทยาลัยให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็สามารถที่จะใช้งานตามปกติ ถ้าต้องการที่จะใช้คำสั่งของการขีดเขียนนะคะ เราจะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Sigma Writing ค่ะ